สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้ เป็นช่วงทำกับข้าวให้ เอกกี้ก่อนค่ะ ตอนนี้ ทำอาหาร นี่ จริงจังนะทีนี้ <laughs> แล้วก็เครื่องครัวก็พร้อม เรียบร้อยแล้ว น้ำย่านาง เนาะ พริกโดดผัก ชะอมพร้อม อ่ะพริกตำ เดี๋ยว เรามา แต่มาลุ้นมาทำกันมาดูกันโอ้สะดุด ตอนนี้รอไฟรอน้ำเดือด สักแป๊บนะคะเดี๋ยวรอสักครู่
แล้วใส่อะไรลงไปล่ะเธอ
เราใส่น้ำย่านางลงไปจ้า
โอ้น้ำย่านาง แล้วตามไปด้วย
ตามไปด้วยพริก
อะไรเอ่ย อันนี้คือ
ตำพริก
พริกตำ หรือตำพริก อะไรประมาณนี้กับตำกับอะไรนะ
ตามกับข้าวเบื่อ
โอ้ข้าวเบื่อข้าวเบื่อก็คือข้าวนี่แหละแช่
ใช่
เอา นี่คือ รับรองว่าจะเกือบอร่อยเอ้ยจะอร่อย โอ้แก๊สแรงไปเปล่า แก๊สแรงนะโอเคได้อยู่
แก๊สแรงต้องใช้แก๊สแรง
อันนี้ก็คือเพื่อน
ไม่ออก <laughs> ไม่ออก
ได้สูตร ในการทำแล้วก็อยากทำให้ผมกิน อีกนะ FC เพราะผมก็บอกว่าอร่อยอยู่นะครับถึงจะแกงไม่ได้ใส่นุ่งใส่เนื้อใส่อะไรมีแต่หน่อไม้เราก็อร่อยนะครับ ไม่ต้องมีปลาไม่ต้องมีอะไร
แบบนี้ก็ได้
ซึ่งปลาเราก็เต็มหนองแต่เราก็ยังไม่ได้ไปเอานะฮะ FC แล้วเย็นนี้คาดว่าผมจะต้องหาอาหารไม่หอยเชอรี่ก็น่าจะเป็นปลาเนาะ ตอนนี้ปุ้ยเขาก็กำลังทำการ เคลียร์หรือว่า โคเลอยู่ในถ้วยเพื่อที่จะ ในครก ใส่แล้วนะ ปึ๊บ นี่
<laughs>
รอเครื่องปรุงชิ้นต่อไป อันนี้ก็คือผงนัวนะครับ FC
ผงนัวนะ
โอ้พอแล้วพอแล้ว
<laughs>
อย่าใส่ล้า
ผงนัวแล้วก็น้ำพะระ
แล้วก็อะไรอีก ดูนี่คือชั้นวางเครื่องปรุงของผมนะครับ
<laughs>
น้ำปลาร้าแล้วก็ อะไรอีก
แล้วก็รอซิมเบิ้งอันนี้เอาไว้
ชิมมือน้ำปลา
น้ำปลาไม่ได้ใช้นี่นะ เห็นวันนั้นพี่เขา นี่
เกลือป่ะ
ใช่
แต่จริงๆใช้เกลือมันจะนัวกลมกล่อมกว่า
ใช่ หยิบมือนึง
เฮ้ยไม่ใช่โรยเกลือไม่ถูก ดูจะโรยเกลือให้ดู
ทำยังไง
โอ้ย ต้องให้สอน ดูไกลๆดูไกลๆ
ยังไง อ๋อ
นี่ <laughs> เขาท่าโรยเกลือ
อ่า
เอา ทำกับข้าวให้มันถูกวิธีหน่อย จะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ท่าเข้าใจไหม
ใส่ ใส่ใส่แล้วก็
พอแล้วมันจะเค็มแล้วหลายขยักแล้วหลายโชว์แล้ว
เอาละ
แหมพอได้โชว์ก็โชว์ใหญ่เลย จะอร่อยไม่อร่อยมันก็อยู่ที่ท่า
อืม
ไม่ต้องมานุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมาต้องฟรุบปรับฟรุบปรับ เอารอให้คนให้แล้วก็ชิมอีกสักรอบหนึ่ง
อืม
นะครับ FC ใส่ปุ๊บเติมแก๊สก่อน เราก็ต้องช่วยเติมแก๊สเนาะ
เติมแก๊ส ลูกโดดนี่ใส่ตอนไหน
ใส่เลยใส่เลยใส่ลูกโดดไปเลยนี่นะฮะ
จุบ
นี่ ระวังขาลูกล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเป็นอะไรไป
ลูกโดดโอ้
เอาลูกโดด
เอาเลยใช่ไหม
5 บาท 10 บาทพอนะ พอให้ FC ได้ยิ้มมุมปากก็พอไม่ถึงขั้นกับขำหรอก แค่
เอาบอก
เอามุกแบบว่า
อ๋อ
ให้ FC รู้สึก แบบนี้ ยิ้มแบบ อะไรแบบนี้นะไม่ต้องมาหัวเราะ พอให้ได้ยิ้มนะ ตอนนี้เราก็รอสำหรับการ ชิมเนาะ ชิมแล้วก็จะตักแยกให้กับเอกกี้ซียูใน FC เพราะว่าเอกกี้ซียูจะไม่ใส่ชะอมเนาะ
ใช่ ใช่
ก็เวลาทำกับข้าวมันก็จะลำบากแบบนี้แหละนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้ อยากเป็นใน FC แต่ว่ามันกินไม่ได้นะมัน เดี๋ยวชิมดีกว่า ได้แล้วดูทำหน้าทำตา กับหม้อแกง
คือเขาขาดละเพียง
ขาด น่าจะขาดอร่อย
สงสัยไม่ถึงปลาร้า ถูก
อร่อยอยู่ เอาน้ำปลาร้าบ่
ใช่
ขาดน้ำปลาร้าไปเอามาเติม
โอเค
ตอนนั้นตัวขาดยังก็เติมเนี่ยหันตัว เดี๋ยวต้องเอาปลาร้ามาเติมก่อนนะ FC นะครับผม อันนี้คือไปได้หน่อไม้มาจากบ้านแม่แล้วนะเอ้ยไม่ใช่ได้หน่อไม้ได้น้ำปลาร้าอ่ะ ใส่ดู
ใส่ประมาณไหนอ่ะบอกด้วยนะ
น้ำสำเร็จหรือว่าน้ำอะไรเนี่ย
สำเร็จ
ดูก่อนพอก่อน
คุณซิมเบิ่งแล้วใช่ไหม
ชิมแล้วเมื่อกี้นี้
เป็น ตามนี้เนาะ
เหมือนประมาณว่า น่าจะ เธอ ใส่สูทแล้วไปดำนา
เออ
มันไม่เข้ากัน
เออ เอาอีกไหม
เดี๋ยวสิ ซิมก่อนตัวเนาะเจ้าเพิ่งใส่เมื่อกี้นี้เนาะเดี๋ยวค่อยซิมซะก่อนแม่เดี๋ยวค่อย
เห็นไหม
ชิมก่อน
<laughs>
ใส่จังหน่อยแล้วก็เกลือด้วยเพิ่มเกลือ
เห็นไหม
ใส่เกลือบัดนี้ เอาท่าโรยเกลือเมื่อกี้อีกนะ
<laughs>
ท่าธรรมดามันไม่อร่อยเลย เอา ต้องเอาท่าโรยเกลือแบบพิเศษพิเศษนะครับ FC
จักหน่อยเนาะ
ใส่จังหน่อย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
ฮะใส่อีกเหรอ
ใส่อีก โอ้โหเขาใส่ท่าใหญ่เลยอ้าวโอเค เดี๋ยวรอเดือดแล้วก็ใส่ผักอะไรก็ว่ากันไปอีกเนาะ FC หลังจากที่เราชิมแล้วรสชาติถือว่าพอไปวัดไปว่าเอ้าใส่เลย
ใส่เลย
ก็คือผักอีตู่เนาะไม่มีผักขะแยงเนาะเดี๋ยวนี้ผักขะแยงหายากนะ FC เนาะ แถวบ้านผมนี่หาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับเอาคือบ่ใส่หันเลย ใส่ผักอีตู่น้ำหันเลยนะ
ใส่ในนี้เลย
โอ้
โอ้เซ่
โอ้ยโอ้โห มันจังสีหอมนั่นล่ะโอ้ยโคเล่โคเล่ เจ้าใส่ในหันโลดหมอหันเจ้าบ่ต้องใส่แค่ชะอมให้ค่อยนั่นล่ะแค่เดียว ใส่ผักอีตู่เจ้าก็สิได้หอมๆนำกัน แหม่ ลองชิมมึงอีกครั้งตัวบานนี่ ว่ารสชาติเป็นจังไดถูกใจไหม
เสร็จแล้ว
ถ้าไม่ถูกใจก็ค่อยปรุง
หอม ได้แล้วไง
ได้ปะ ได้จริงอะ
ได้แล้ว
เบิ่งข่อยชิมมึงดูข่อยบ่อยากเชื่อหน้าข่อยครบ แบบว่าประกาศไม่ไว้หน้าใครเลยนะ เอานะ
เอา
เอาเลยนะ แต่กลิ่นหอมแล้วใส่ผักอีตูไป เออจังสีอยู่ ตีอย่างเดียวเผ็ด
เผ็ดอ่ะ
ข่อยเผ็ด
เราใส่
โอเค FC อร่อยเลย ใช้ได้ใช้ได้อู้พร้อมที่จะ นี่ฮะ ตักใส่หม้อรับประทานเอ้ยตักใส่หม้อตักใส่ชามแล้ว เดี๋ยวผมคงต้องตักแยกอีกชามหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวปุ้ยเขาจะใส่ชะอมเนาะ ฝากคลิปไว้ที่นี้ครับ FC สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ